ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการวันนี้นะครับผมจะพามาดู สาเหตุนะครับที่ทำให้เกิดปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นชักโครกกดไม่ค่อยลงแล้วก็เกิดการอุดตันบ่อยนะโอเคชักโครกเป็น เฮเฟเล่ชิ้นเดียวไซฟอนเจ็ตแบบเดือยเซรามิกลงพื้นคำว่าเดือยเซรามิกลงพื้นคือตัวนี้นะฮะซึ่งการประกอบติดตั้งที่ถูกต้องของชักโครกลักษณะแบบนี้เนี่ยระยะท่อจะต้องมาตรฐาน สามสิบจุดห้า เสมอพื้นแล้วก็ใส่ตัว gasket ตัวประเกนกันกลิ่นกันรั่วซึมแต่เคสนี้เนี่ยเรารื้อโถชักโครกมานะก็ไม่มีการใส่ประเกนกันกลิ่นแล้วก็ไม่มีการแก้ไขหน้างานให้มันได้มาตรฐานรื้อออกมาจะเจอหน้างานผ่าสไลด์ไว้ลักษณะแบบนี้ จุดนี้แหละคือจุดที่ทำให้เกิดปัญหากลิ่นแล้วก็กดไม่ค่อยลงคือ ระยะมากกว่า สามสิบจุดห้า สไลด์ถอยหลังเพิ่มให้ได้ สามสิบจุดห้า แล้วก็ให้ชักโครกมันชิดผนังพอสไลด์ไว้ลักษณะแบบนี้เสร็จเนี่ยเวลาเราวางชักโครกนะ แทนที่ประเกนแทนที่เดือยเซรามิกเนี่ยมันจะลงไปในท่อสี่นิ้วตรงๆแบบนี้แล้วก็มีตัวประเกนครอบไว้แต่พอสไลด์ไปแบบนี้เสร็จไม่มีการทำให้มันได้มาตรฐานนะคือสไลด์ไว้แบบนี้แล้วก็เอาชักโครกมาวางแล้วก็โบกปูนปิดจุดนี้แหละคือจุดที่ทำให้เกิดปัญหากลิ่นกับกดไม่ลงเพราะว่าเดือยเซรามิกมันจะมาขี่อยู่ตรงขอบปูนประมาณนี้เห็นไหมฮะพอขี่อยู่ลักษณะนี้เสร็จเนี่ยน้ำมันก็จะไปกระแทกกับ รอยผ่ารอยสไลด์ตรงนั้นก่อนแล้วค่อยกระเฉาะมาที่ท่อสี่นิ้วซึ่งถ้ามีการทิ้งกระดาษชำระหรือว่ากากปฏิกูลเป็นก้อนแข็ง อ่ามันก็จะไปกระจุกรวมกันอยู่ตรงรอยผ่ารอยสกัดทำให้ อุดตันแล้วก็กดไม่ลงนะคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะแก้ไขนะก็เราจะทำในวิธีที่เราถนัดเราเชี่ยวชาญเราชำนาญคือใช้วิธีผ่าสกัดใส่ท่อเยื้อง พิเศษนะแล้วก็ทำแต่งปูนแต่งกันซึมตรงรอยผ่ารอยสกัดใส่ตัว gasket ใส่ตัวประเกนกันกลิ่นกันรั่วซึมเข้าไปก็จบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นแล้วก็อุดตันบ่อยได้แบบถาวรเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าท่อเยื้องที่เราใส่ขนาดเจ็ดเซนเป็นแบบไหนแล้วก็หลังจากที่เราทำไปแล้วเนี่ยเป็นแบบไหนเป็นยังไงที่หน้างานมาตรฐานเดี๋ยวรอดูกันนะครับ นี่นะฮะคือท่อเยื้องขนาด เจ็ดจุดห้า เซนนะฮะจะเห็นว่ามันจะเป็น ยู พี วี ซี หนึ่งร้อยสิบคูณเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรนะภาษาจีนก็โฉชิงฉางชี่เช่าเฉียงไฉ นี่คือภาษาจีนโอเคขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเอาตัวนี้ไปเสียบไว้ลักษณะแบบนี้นะฮะจะสังเกตนะครับว่าระยะท่อที่มัน ไม่ถึงเนี่ยเวลาเราใส่ท่อไปมันก็จะย่นถอยหลังมา เจ็ดจุดห้า เซนแล้วคราวนี้มาเช็คระยะมันก็จะได้ระยะมาตรฐาน สามสิบจุดห้า พอดีเป๊ะเลยนะเนี่ยเป๊ะเฮี้ยๆไม่มีอะไรที่จะเป๊ะขนาดนี้อีกแล้วนะ สามสิบจุดห้า เซนซึ่งสิ่งสำคัญสิ่งสำคัญขั้นตอนสำคัญคือเราจะต้องทำการผ่าสกัดพื้นเพื่อฝังท่อตัวนี้ให้มันเสมอพื้นกระเบื้องนะฮะแล้วก็ ทำกันซึมแต่งปูนตรงรอยผ่ารอยสกัดแล้วก็ใส่ตัวประเกนกันกลิ่นกันรั่วซึมเข้าไปนะเดี๋ยวผมจะผ่าฝังแต่งปูนเสร็จจะพามาดูหน้างานมาตรฐานมันเป็นแบบไหนเป็นยังไงนะครับ ก็หลังจากที่เราผ่าสกัดฝังท่อแต่งปูนแต่งกันซึมเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้างานมาตรฐานสำหรับติดตั้งชักโครกลักษณะแบบนี้ จะสังเกตนะครับว่าระยะเนี่ยมันจะถูกเยื้องจากตำแหน่งเดิมเนี่ยมาถึงตรงนี้ สามสิบจุดห้า เซนนะแล้วก็ จะเหลือแค่รูตรงยางดำๆตรงนี้เพื่อให้สำหรับปลักเกณฑ์มันอยู่นะและที่สำคัญคือปลักเกณฑ์เนี่ยต้องใส่ใส่ให้ถูกใส่ให้ตรงแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะแล้วก็เอาตัวโถชักโครกเนี่ยวาง นะแล้วก็ให้มันวางตรง center ลักษณะแบบนี้ปลักเกณฑ์ก็จะปิดช่องว่างระหว่างท่อกับตัวเดือยเซรามิกก็จะจบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นแล้วก็ slope ของท่อเยื้องเนี่ยเขาออกแบบมาพอดีละนะก็ หลังจากที่เรา แก้ไขเรียบร้อยแล้วก็ทำการประกอบติดตั้งกลับเข้าไปเรียบร้อยอันนี้เสร็จแล้วนะฮะเราเคลียร์ความสะอาดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็มาดูระบบ flush ที่ทำงานเต็มประสิทธิภาพของไซฟอนเจ็ตรุ่นนี้กันนะกดแล้วปล่อย โอ้ นี่คือการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพก็จะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นสำหรับไซฟอนเจ็ตรุ่นนี้นะก็เรียบร้อยสำหรับงานแก้ไขห้องน้ำมีกลิ่นเห็นไหม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆนะฮะก็คือเป็นพูลวิลล่าเป็นห้องพักนี่ห้องพัก ลูกค้าก็ทำเสร็จก็อาจจะเช็ดแห้งถูแห้งหน่อยหนึ่งแล้วก็ ทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งช่วงเย็นๆค่ำๆก็สามารถที่จะเปิดห้องขายห้องได้เลยนะครับโอเคนี่ผลมือฝีมือคุณปุ้ยนะฮะ